สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับผมใช่ค่ะวันนี้ครับผมเน่งงเลยอยู่ๆก็มาล่กันสองคนวาวมาวามาวมาเออวันนี้อยู่กับเจ้าจ่าพิจนตแล้วก็พี่โอ๊ตครับผมนะนี่โดนเป็นแขกรับเชิญนะฮะใช่ไหมลาววะว่าไปเอว่าสั้นว่าสั้นไหนอ่ะเป็นเทศแรกที่เรามาอยู่ด้วยกันนะฮะปกติจะไม่เจอกันหรอก คือจะคุยกันได้ไม่นานเพราะว่าไม่มีสาระกันน่าจะน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งอะคลิปหนึ่งอะนะอ่าวันนี้เดี๋ยวพามาดูรถรถคันนี้บอกเลยว่าสวยมากสวยสวยเท่าหนูไหมรถกับคนมันเทียบกันไม่ได้อ๋อรถเราก็สวยกว่าอยู่แล้วเออนะอส่าจะบอกว่าคนสวยกว่ามันตบกับไปรถซะงั้นอ่ามาวันนี้เดี๋ยวพาดูกระบะ สีขาวคันนี้ใช่ไหมใช่เดี๋ยวที่มาที่ไปคันนี้พี่โอ๊ตจะรู้ดีอยู่แล้วครับเดี๋ยวพี่โอ๊ตจะเล่าแล้วก็พาไปดูสเปกว่าแล้วก็เจ้าของเดิมเป็นมายังไงให้พี่โอ๊ตบอกเลยใช่ครับรถคันนี้จริงๆก็มาจากตอนช่องทางธรรมชาตินะที่เราเข้ามาอ๋อใช่ไหมไม่ได้ผ่าไม่ไเาไม่ใช่นั่นเหรอไม่ได้ผ่าคอใช่ไหมไม่ใช่เอาไปแม่งไปคนราเวกันเลยะโอ้อ่ามาตบเข้ามาอ่าคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะครับบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยใช้น้อยนะใช้น้อย ใช่ใช่ใช่น้อยคือแบบว่าคันนี้ไม่ไม่ข้ามแสนนะไม่ข้ามแสนดูเช่าหมื่นเก้าพันประมาณเก้าหมื่นนะต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถของลูกค้าเก่าเพชรยน์เรานั่นเองโอ้โหคือใช่คือลูกค้าคนนี้ออกรถกันที่นี่ไปประมาณสามสี่คันแล้วอ่าอ่าแล้วทีเนี้ยบ้านที่จอดไม่พอเลยต้องจําใจเอาไอ้คันเนี้ยมาเทินแล้วมาเทินพอจูเนอร์ไปโอ้โหซื้อเงินสดปาซื้อสดทุกคันนะบอกก่อนลูกค้าไหม คือรวยรับมาซื้อกับหนูสักสองคันหน่อยซื้อแต่กับพี่อเลยออกไปสามสี่คันที่บ้านไม่พอจอดเลยต้องจําใจขายคันนี้ก็เลยเอารถเจ็ดที่นั่งไปใช้ใช่เขาจะรถฟอร์จูเนอร์ไปใช้ตอนแรกคันนี้ไปขนของแหละแต่แบบมันมันไม่คล่องตัวแต่ลูกค้าเขาบอกว่าใช้ดีใช้ดีตอนเอาไปก็ไมายวันเจ็ดหมื่นกว่าอันนี้ประมาณเก้าหมื่นใช้ไม่เยอะใช้แค่ไปแค่สองหมื่นใช่ใช้ไม่เยอะลูกค้าเขาสลับรถใช้ไงเขาก็เลยจําใจขายคันนี้เขาบอกใช้ดีใช้ดี และที่สําคัญนะอย่างหนึ่งนะคะในการที่จะซื้อรถจากเราไปจากที่โยนไปแล้วเอากลับมาเทินตรงนี้นุบอกเลยว่าราคาจะไม่ได้ตกมากเนาะเพราะทางบอสเนี่ยเขาจะช่วยลูกค้าค่อนข้างจะรับซื้ออีกรอบเนี่ยราคาค่อนข้างจะสูงเลยอขอแค่ว่าอย่าโดนไปโดนมาใ่ใอย่าไปชนแค่นั้นนะก็คือเราก็ให้ราคาที่ก็คือตามเขาเรียกว่าอะไรตามมาตรฐานแหละ นะคะอะไรประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับทรงสภาพอะไรด้วยแต่คันนี้สวยสวยจริงนะรถรถรถใช้น้อยไหมไม่ข้ามแสนแล้วค่าตัวน้องเท่าไหร่พี่พี่โอ๊ตเดี๋ยวบอกบอก F C หน่อยค่าตัวคันนี้นะครับสำหรับโตต้าไฮรักลีโว่2.4 E พัตเนาะปี 17T ออโต้นะคันนี้สี่ประตูมีแคลรีบอยราคานะครับ500,000 25,000บาทโอ้โห500,000 25,000บาทเท่านั้นซึ่งคันนี้นะคะพี่โอ๊ตก็สามารถฟรีดาวได้เนาะฟรีดาวได้ผ่อนเริ่มต้นผ่อนเริ่มต้นบอกเลยนะผ่อนแบบ ถ้าแบบผ่อนแบบลากยาวไป7ปีเลยนะผมว่าไอ้คันเนี้ยมันน่าจะอยู่ประมาณสัก9 0 0าพอ๋อเพราะว่ามันได้ดอกเบี้ยพิเศษใช่ไหมได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยรถ<ด>นะรถอะไรนะรถโดนใจนะรถโดนใจโปรแกรมรถโดนใจนะฮะแล้วก็ตอนเนี้ยดอกเบี้ยของเรามันเริ่มต้นที่2องจาาอ่าแล้วตลอดอายุสัญญาใช่นะ7ปีเท่าไหร่นะ7ปีน่าจะ2.99โอ้โหชนชนป้ายแดง S <S ถูกก่บป้ายแดงด้วยซ้ําถูกต้องนะเราเราเรารชนหมดอะดอกเบี้ยที่ไหนว่าถูกตอนนี้เราก็มีแต่ว่าอย่าลืมนะคะพี่โอ๊ตว่ามันมันทำไม่ได้ทุกดิลเลอร์นะ <ใช S 1> ต้องเป็นดิล,ลเลอร์เกรดเอแล้วเป็นดิลเลอร์ทีแฟนเท่านั้นใช่ที่ <นะ S 1> ได้เงื่อนไขพิเศษตรงนี้ถูกะะต้องนะครับก็คือ,อเงื่อนไขของเพชรยนต์เราเนี่ยเราเป็นดิลเลอร์นะครับเพียงไม่กี่ดิลเลอร์ที่ได้เงื่อนไขพิเศษนี้ ทั่วประเทศนะทั่วจากทั่วประเทศนะใช่มีไม่ถึงสิบดิลเลอร์นะบอกก่อนเลยแปดมั้งเราเราอยู่หนึ่งในแปดเราเราเป็นหนึ่งในนั้นใช่ไม่ถึง10บดิลเลอร์จำจำาได้วันนั้นที่บอสบอกก็คือน่าจะแปดดิลเลอร์ประมาณนี้อ่ะเข้ามาดูตัวรถกันดีกว่านะเรารู้รายละเอียดเบื้องต้นไปแล้วว่าที่มงที่มาที่ไปเป็นยังไงอ่าก็คือเทิร์นใช่ คันนี้สีขาวมีแคลรี่บอยเนีเดี๋ยวลองมาดูรอบๆก่อนเนี่ยดูอย่างตัวไฟหน้าอันนี้ก็คือเป็นโคมเดิมหมดเลยนะคือ,อลูกค้าเขาใช้น้อยแล,และรถมันก็คือเป็นรถเดิมๆเนี่ยมันไปยังไงมันกลับมาอย่างนั้นเลยคือลูกค้าทาธุรกิจส่วนตัวใช่ไหมคะคันนี้ใช่ครับลูกค้าเขามีธุรกิจของเขานะฮะมีธุรกิจส่วนตัวก็เอาไปใช้งง,งใช้งานบ้างวิ่ง่างจังหวัดสักส่วนใหญ่ก็คือล้างตั้งขายเลยไม่ได้ไปทาอะไรเพิ่มเติมแล้วใช่ไหมใช่ที่ลูกค้ามาจอดเนี่ยก็คือล้างแล้วก็ตั้งขายเลยใช่ล้าง ตามการใช้งานมานะฮะไฟเดิมล้อแม็กเดิมโอ้ยได้ยางปี19ด้วยอ่ะพี่โอ๊ตใช่นะคือได้ยางตลบด้วยเราได้ยางตลบนะครับบอกเลยช่วงล่างเดิมลูกค้าก็รันตีเองบอกว่าช่วงล่างดีมากน่ะเห็นไหมใช้น้อยเขาก็เสียได้แหละแต่ว่าเขาเอาโฟร์จูเนอร์ไปขับเพราะว่าฟิลอ่ะมันไม่ได้ต่างกันเลยนะพี่โอ๊ตใช่ไหมถ้าตัวนี้กับตัวโฟร์จูเนอร์ฟิลมันไม่ค่อยต่างกันใช่ไหมคือด้วยตัวแพลตฟอร์มพื้นฐานน่ะมันมันมันใกล้เคียงกันอ๋อจริงๆอ่ะเขาอยากได้เนี่ยไปขนของไปไปมาอยู่อย่ากได้เจ็ดท ก็เลยมาอะยอมใจเอาคันนี้เอากลับกลับคื้นกลับพืนเข้าไปดีใจรงตที่ลูกค้ากลับมาหาเราอีกแสดงว่ารถของเราดีจริงถ้าไม่อย่างนั้นไม่ซื้อกับเราสามี่้าคันหรอกใช่ไหมใช่ออกไปแล้สามสาคันสคันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะมีมาอีกอะน่นไงขอขอถอดสักคันได้ไหมพี่ตอนนี้หิวยอด ใหญหิวย่อนีไปแล้วกี่ครั้เนี่ยโอ้โหนี่หยุดยาวเลยตอนนี้จะตายแล้วเออใช่นะ่ดูกันต่ออย่างอันนี้ติดฟิล์มให้แล้วป้ายภาษีนี่ถึงปี6 6เลยนะจ่าี่กระดาษ6กก็ให้อีกสามเดือนปะสามเดี๋ยวเราต่อลูกหน้าให้ไปเลยเดี๋ยวเราดูแลให้อยู่แล้วถ้ามันใกล้จะหมดภายใน4เดือนเดี๋ยวเราต่อให้ใหม่เลยไปถึงปีหกเจ็ดเลยนะถ้ากอบจาจ๋านี่ต่อให้อีก2ปีเลย ต่อล่วงหน้ากันไปเลยนะจัดนะเนี่ยพวกรายละเอียดอย่างไฟลงไฟเลี้ยวก็จกบองข้านี่มีมาให้ครบนะพี่พี่โอ๊ตแล้วฟิล์มเนี่ยขนาดเท่าไหร่ฟที่ได้ที่ลูกค้าจะได้ไปเข้มเหรอประมาปกติถ้าตามมาตรฐานถ้าแต่ไหนที่เขาใช้กัน60บเออหบานหน้า40รอบคัน60อะไรประมาณเนี้ยมันไม่เข้มเกินไปแล้วก็ได้ได้ได้อะไรนะได้คิวการ์เออคิวการ์ทั้งสองประตูเลยใช่มีไม้ไห้มาประตูเดียวมีเนื้อจริงเหรอ รถแคบไงมีแค่ัเดียวใช่หมถึงว่าสี่ประตูแล้วก็ติดให้ฝั่งเดียวลูกค้าใครเขาติดมันก็ไม่สวยดิมันก็ต้องติดให้มอธรรมดาโลกไม่จำนี่ภายในโอ้โหพี่โอ๊ตครับอย่างฟังสวยครับภายในเออไม่สวยจังวะนี่นะฮะเป็นเบาะผ้าเกรดดีนะครับคันนี้อย่างที่บอกลูกค้าใช้น้อยสภาพมันเลยไม่ยับอะไรรถไปวิ่งอยู่สองหมื่นโลไม่สกปรกเลยแสดงว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นคนรักรถมากใช่ไหมพี่โอ๊ตใช่ครับคือรถเขาอ่ะ เขาเขาใช้มือเดียวเขใช้คนเดียวอยู่แล้วค่ะนะรถเขาใช้คนเดียวรถเลยไม่ค่อยแบบอะไรมากแล้วตัวเขาใช้เองนะเนี่ยพวกสำเนาเล่มก็มีนะมีมาให้พร้อมเลยแหละคันนี้นะเช็คประวัติได้นะครับสำเนาเล่มมีรถปี17นะฮะ2 4ลิตร150แรงม้านะถ้าจากเกียรอ์ออโต้อีกต่างหากแล้วแล้วอัตราการประหยัดน้ำมันนะพี่โอ๊ตกี่กิโลลิตร พพพออทราบมี่ถ้าพูดถึงรถประมาณเนี้ยมันก็จะอยู่ประมาณสิบแก็อยู่ประมาณนี้แหละ10ต้นๆนอยู่ประมาณเนี้ยนะพวกรถเพราะด้วยความที่มันเป็นรถดีเซลเครื่องก็ใหญ่สองจุดสี่นะครับแต่ถ้าถามว่ามันประหยัดไหมมันก็ประหยัดนะคะไม่นะคะดูไม้พีรถเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดใช้อยู่ประมาณสองหมื่นกิโลอ่ะใช่ตอนตอนซึ่งเราไปเท่าไหร่นะเจ็ดหมื่นกว่าเจ็ดหมื่นกว่าเนาะเนี่สองหมื่นกว่า ไปแค่สองหมื่นนะคะใช่นะครับแล้วก็ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับวิทยุนะฮะ USB AUX ได้หมดเลยนะสวยมากนะครับแอร์เย็นด้วยนะเออหนูยอมรับอย่างหนึ่งนะคะตัวของโตโยตานะคะไม่ว่าจะเป็นเก๋งไม่ว่าจะเป็นเจ็ดที่นั่งหรือต้นตู้อะไรแอร์เขาเย็นมากใช่จริงแล้วเย็นไวแบบสตาร์ทประเดียวปุ๊บไม่ต้องรอที่แบบต้องรอให้เครื่องมันสักหน่อยนึงสักนาทีนึงอะไรแต่เปิดปุ๊บเย็นปั๊บเลยอันนี้คือ คือหนูชอบมากเลยนี่ขนาดเปิดประตูยังรู้สึกว่าเย็นมันเย็นเลยใช่เย็นมากะนะครับประมาณนี้นะจ,ะจ๋านะภา,ภายในด้านหน้าเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อยนะขอดูด้านหลังหน่อยครับจ๋าโอ้โหไม่น่าเช,ชื่อเลยว่าพี่เขาเอาไปใช้แลว้วอ่ะรถอ <sunny S 2> ่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าพี่เขาเอาไปใช้แล้วอ่ะเอาอะไรไปใช้เ,าเอารถ ไม่ไม่ใช่ว่าเอาไปใช้แล้วแล้วกลับมาอยูอะไม่น่าเชื่อว่าใช้งานอยู่แล้วที่เอาไประหว่าง20,000โลเนี่ยมันเหมือนแบบไม่ได้ใช้งานมาเลยรถไม่ได้ใช้มาเลยเออคือเดิมเดิมเลยเจ้าของเดิมเขาก็คงภูมิใจอะเนาะดีใจว่าเอารถไมให้กับมาถ่ายคืนก็ยังสภาพเหมือนตอนเราออกไปเลยใช่โอ้สุดปังนะปลังมากอันนี้คืออะไรที่วางแหนที่วางขวดเบียร์เออที่วางขวดเบียร์เออนั่นไงเขาไม่ให้กินมันผิดกฎหมายก็ไม่ได้กินเอามาตั้งเฉยเฉยอ้าวไปกินให้ตำรวจเห็นดิอ้า เผื่อมันเห็นนะโอ้เราเราเรามันเราก็ลอบสติ๊กเกอร์ออกก็ได้เออก็ลกสติ๊กเกอร์ออกก็ไม่เห็นแล้วว่าเป็นเบียร์เอใส่แก้วก่อนไม่รู้แล้วใส่แก้วเยติก็ได้ดี่วาเออทาไมเราไม่ฉลาดวะเออเหมือนเหมือนเหมือนตอนเขาดาวไอ้เมียช่เขาดาวเหมือนตอนแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะช่วงโควิดอะไอ้นอกดาวนอกดาวนั่นมันบ้านเขาเรียกว่าอะไรวะช่วง เครื่องเฟียอะอะไรก่อนช่วงเคอร์ฟิวลอะเออไอที่เขาแบบไม่ให้นั่งล็อกดาวน์เออล็อกดาวน์เออน็อกดาวน์ไอช่วงล็อกดาวน์เดี๋ยววันนี้ลูกค้าจะได้สาระอะไรกับเราปะไม่น่าจะได้อืมมิน่าเขาถึงไม่ไม่จับคู่กันแปลกใจเลยนะคะท่านผู้ชม FC นะคะไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเขาไม่จับจับจ้ากับพี่โอ๊ตวิวคู่กันเออจะพูดอะไรก็ลืมเลยอ่ะดูกันต่อรายละเอียดตัวรถนะภายในนะครับสวยกริบเลยนี่มาดูแชสซีก่อนช่วงล่างอะไรนะคัตซีหรือแชสซีพี่เขาเลือก แคปซีอ้าวเหรอที่ที่หนูพูดมาตลอดหนูพูดผิดมาตลอดเลยแคปซีมันแล้วแต่คนจะเรียกอะอ้าวเหรอเออ,อม,มันก็คือมันก็คือโครงสร้างรถเหมือนกันนี่แหละอ๋อสาเอสาบีเหมือนกันเนี่ยมันคือพวกโครงสร้างตัวรถอันนี้คือเดิมเดิมอ่าเหมือดเดิมหมดเลยเดิมเหมือนครับไม่มีสนิมเอ,อไม่มีต่อแช่น้ํามานะโครงสร้างไม่ผุการันตีนะส่วนด้านท้ายนี่มาดูด้านท้ายโอ้ยติดติดเซ็นเซอร์มาให้ด้วยมีกล้องให้ด้วยเซ็นเซอร์มีกล้องนะฮะแล้วก็คือรุ่น e เดิมมันไม่ได้มีกล้องมานะฮ เดิมหมดเลยไฟเดิมฝาท้ายเดิมกันชนท้ายเดิมโอ้โหนะคือโอ้ยเปิดได้ไหมโอ้โหนี่โอ้โหพี่กิฟต์ไลเนอร์โอ้โหตกใจเลยจ้าอย่างเงี้ยตัวการกระแทก oh ท้ายนะครับสภาพนี้แทบไม่ได้บรรทุกแทบแทบไม่ได้บรรทุกจริงหรือว่าไม่ได้บรรทุกเลยค่ะเออหรือแทบไม่ได้บรรทุกเขาขนเลยแต่เขาขนน้อยแต่คือเนี่ยดูเด่นมันเล็กๆน,น,น้อยๆอะ่ะ โหอย่างที่บอกมันวิงอยู่20,000ืโลถ้าใหม่กว่านี้นึก่าน่าจะป้ายแดงแล้วเลยนะเออเนี่ยสภาพดีสภาพเดิมๆเลยคนนี้ไม่ได้เก็บงานเลยล้างสปาเสร็จมาจอดขายเลยโอ้โหคุ้มคุ้มคุ้มราคาราคาห้าแส0ส้าันใช่โอ้โหห้าแสนสอบาทแล้วมันมันเป็นปีส7ไงพี่โอ๊ตยังเป็เกียร์ออโต้ออโต้สีประตูมันไม่ได้มีบ่อยนะสีขาวใช่ส่วนใหญ่จะเป็นสีบอลใช่ไม่เป็นสีขาวแล้วแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งนะถ้าใครคิดว่าคันนี้คุ้มนะคะก็คือสําหรับคนที แบบว่างบไม่ถึงฟอร์จูเนอร์อ่ามันก็ทรงเหมือนฟอร์จูเนอร์เพียงแต่ว่าอยากจะติดแอร์เพิ่มเติมก็สามารถติดได้ใช่ไหมคะใช่มันติดได้อ่าหรือว่าพาลูกเล็กเด็กแดงไปแคมป์ิ้งเอาที่นอนปูใช่โหยอดได้ได้ได้เหมือนกันใช่เอาที่นอนปูแล้วก็ห่อผ้าใช่ไหมอืมฮะอ่าไม่รับมุกเลยแฟกอีกแะช็อตฟิวอะช็อตฟิวอะอ่าดูกันต่อนี่อย่างตัวตะเข็บด้านท้ายอันนี้เดิมมาเลย ตะเข็บกับตะขาบเป็นเดียวกันนะพี่อ่าถ้าตะเข็บตัวจะสีดําตัวจะเล็กกว่าตะขาบถ้าตัวตะขาบเนี่ยจะมีพิษอ่าอ่าแต่ถ้าตะขบเนี่ยกินได้ไหมมันมันกินได้มันกินได้เดี๋ยวอะไรก่อนอฉันเหนื่อยมากนะตะขาบทั้งสองไม่ใช่ตะเข็บอะนี่นะครับตะเข็บตัวรถนะบอกเลยอันนี้ก็คือเดิมๆนะครับรถมันไม่มีชนมานะ ไม่ชนอยู่แล้วจ้ะพี่โอ๊ตเพราะว่าถ้าชนก็เราก็ไม่อบรับเข้าเนาะเป็นเราเราขายเกร์เอเท่านั้นนะคะใช่ใช่ใช่ปกติเราไม่ซื้อรถที่แบบบุบัติเหตุเข้ามาอะไรเงี้ยไม่เอานะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะลูกค้าคนไหนที่สนใจคันนี้ที่เจ้าจ๋ากับพี่โอ๊ตรีวิวอ่ะก็สามารถโทรบอกว่าอยากซื้อรถคันนี้กับเจ้าจ๋านะคะเห็นคุณโอ๊ตแต่ไม่อยากซื้อกับคุณโอ๊ตอยากซื้อกับเจ้าจ๋าก็มีเบคเข้ามาได้เลยได้ได้ได้ ยังไงก็ได้ครับยังไงก็ได้คือเราตอนนี้มันจะมันจะกินหัวดูแล้วพี่หอกยังไงก็ได้นะครับก็คือติดต่อกันเข้ามาได้เลยใครคนใดคนหนึ่งอ่าได้นะเพราะว่ายังไงแล้วค่าคอมเราก็แบ่งกันอยู่ดีนะใช่ค่ะดูนะใช่ค่ะเอหยอกๆด้วค่ะหยอกนะสีนี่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 เรามาฟังเสียงเคาะ แล้วถ้าทํามาจะเป็นยังไงอ่ะเสียงก็จะหนาๆหน่อยเสียงปุกปุกป่ะอันนี้มันแปลกๆแปลกๆมันจะต้องดังแบบบ้อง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 อะไรเงี้ยฮะบ้องบ้องแบ้งแป้งพองพองนี่คือคล้ายสมองเบ้องบ้องอะไรเงี้ยพี่โอ้ด่าน้องไม่ใช่พูดให้ฟังอะไรเหรอคือเสียงมันฟังแล้วมันจะกังวานกว้างๆอ่ะเสียงมันจะอย่างเงี้ยอ่าแสดงว่าจะเป็นสีของเดิมจากโรงงานเลยมันเป็นสีเดิมเป็นสีเดิมโครงสร้างเดิมมันไม่ได้ชนแล้วต้องมาโป้สีหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ามันโป้มามันจะเสียงมันจะปุกปุก ปุอะไรเงี้ยนึ่งนึกนึออกใช่ไหมเออประมาณนั้นปุ๋ปุ๋ฮีาไม่แล้วก็คัดตีเหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่เลขตัวถังเหรอลูกตัวถังเลขตัวถังนี่คือชัดเจนนะคมชัดนะไม่มีแบบไปเขาเรียกว่าอะไรไม่มีรอยขูดไม่มีรอยขูดไม่มีรอยเอใช่เหมือนไม่มีแบบไปทําใหม่อะไรเงี้ยนี่คือเลขเดิมของเดิมนะคะมันมันตรวจสอบได้อยู่แล้วมันตรวจสอบได้ทั้งตัวเลขเลข ตัวถังเลขเครื่องยนต์ตรงกับสำเนาเราไหมอะไรเงี้ยเราเราให้ดูแล้วอตรงเนี้ยขัดให้ได้ใช่ขัดให้ได้นะเราปรับให้อยู่แล้วปรับให้อยู่แล้วนะคะไม่ต้องซีเรียสมันก็ต้องมีบ้างเนาะรถมือสองนิดนิดน้อยแค่ขูดเองขุดน่าจะขูดขูดบาดนิดเดียวเดี๋ยวปรับขัดให้ไม่ต้องกังวลนะอ่าใครอยากได้วเป็นแม็กเดิมมันปรับสภาพให้อยู่แล้วหรือลูกค้าไม่ซีเรียสอะไรก็ไม่ว่าก็บอกให้เราไม่ต้องปรับก็ได้ อ่ะพี่โอ,อ๊ตมูสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้แล้วก็พาลูกค้าไปดูเครื่องยนต์หน่อยได้อ่ะพอบอกสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้แล้วมันก็ดับเครื่องยนต์แล้วมันก็ให้ไปดูเครื่องยนต์ก็งงกับมันเหมือนกันเอ,อีหยังวะ,ะไม่ไม่ต้องแปลกใจว่าทําไมเขาถึงแบบแม้กระทั่งพี่เมสบอกว่าอีหยังวะยังสิแม่อีหยังวะเออบอกให้ดูเครื่องยนต์แล้วมันก็ดับเครื่องเป็นเป็นเซลที่อ้อนอวที่สุดในเพรยนต์แล้วค่ะอ่ามาหนึ่งนะคะอ่ะให้ดูก่อนเครื่องยนต์นี่ห้องเครื่อง ลูกค้าชอบตกใจเวลาเปิดห้องเครื่องรถมาตกใจเพราะอะไรคือมีงูใช่เออมันจะมีงูออกมาดือดื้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 อไม่ใช่พี่โอ้อ่ะโอ้ยก็ชงมาก็ตบดิอ่าเอ้าห้องเครื่องใหม่มากเดี๋ยวสตาร์ทก่อนนะกันเมื่อกี้หนูดับให้แล้วหนูสตาร์ทให้ใหม่ก็คืออยากให้ที่ดับก็คืออยากให้ลูกค้าฟังเสียงตอนหนูสตาร์ทไงคะคุณพี่เออนี่คือจิตนาลมทองหนูอ่ามาดูกันอ่า นะฮะด้วยเครื่องยนต์สองจุดสี่นะร้อยห้าสิบแรงม้าปเป็นะคเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์เดิมเลยนะครับเสียงกริบมากเดี๋ยวลูกค้าได้ยินไหมนะเดี๋ยวเอาไม้ไปจ่อเครื่องยนต์ก่อนเครื่องยนต์ถือว่านิ่งนะครับอ่าเสียงเครื่องยนต์นะแล้วก็อย่างตัวหลักๆเลยที่ต้องดูก็คือหัวนอ็อตใช่ไหมหัวน็อตเนี่ยฝากระโปรงเนี่ยไม่ไข่นะไม่ไข่แล้วฝากระโปรงนี่ก็เป็นพาร์ตเดิมเพราะมีตัวปั๊มเตอร์ต้าอยู่ คนะานหน้าก็เดิมเช่นกันรูนอ็อตเหลี่ยมน็อตพวกนี้นะครับวิธีสังเกตนะครับถ้าถ้าสมมุติว่าเขาทําเนียนถ้าเขาทำเนียนจริงไม่ไม่เห็นแม้กระทั่งรอยขันให้ดูตรงไหนพี่โอ๊ให้ดูตรงรูก็ ถ้าคานเดินคือถ้าคานถ้าคานคือถ้าไขยังไงมันมันมันรู้อยู่แล้วถ้ามันมีการไขแต่มันก็ต้องดูว่าเขาไขเพราะอะไรกว่าจะซ่อมแซมอะไรก็ได้แต่มันไม่ได้ชนอะไรเงี้ยเออก็ต้องดูเป็นเคสก็ต้องดูเป็นเคสปายเคสอย่างคานด้านหน้าข้างในอย่างเงี้ยถ้ามันผิดรูปมามีการดึงอะไรเงี้ยมันก็ดูรู้ใช่ไหมหรือระยะระยะระยะด้านหน้าแล้วก็วัดได้ว่ามันดูมันดูเรียบร้อยดีแต่ลองวัดระยะดูก็ได้มันเท่ากันไหมอือฮะเอออะไรเงี้ยแต่ว่า รับประกันเถอะอยู่เพชรจนน่ะเขาการันตีอยู่แล้วถ้ามันชนน่ะถึงตัวคานจนโอ้โหถึงตัวหม้อน้ําขนาดนั้นน่ะไม่เอาเข้ามาอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนของพวกรอยขูดรอยเฉียวเล็กๆน้อยๆมันก็ต้องมีบ้างนิดหน่อยแต่ลูกค้าคนที่ซื้อลบมือสองเขบได้แล้วแล้วก็อีกอีกหนึ่งจุดนะคือแผ่นเพดอันนี้คือแผ่นเพดเดิมแล้วไม่ตอกใหม่แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตอกใหม่หรือไม่ตอกใหม่อ่ะพี่อตดูที่หัวหมุดอดูที่หัวหมุด อยู่ที่หัวหมุดหัวหมุดจะไม่มีรอยหมุนไม่มีรอยใช่ครับมันมันจะเนียนนะแล้วก็ตัวแผ่นเพจจริงๆมันเช็คมันเช็คเลขอ่ะพวกเนี้ยมันมันเช็คได้อยู่แล้วพวกเลขพวกนี้แล้วก็ตัวสติกอร์มอกอะไรพวกเนี้ยนะฮะนี่คือติดรถมาเลยนะครับได้ประมาณนี้โอเคขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับพี่อ๊อะลูกค้าจะได้ฟังเราชัดชัดนะก็ นะคะความรู้สาระกับคันนี้คือหนึ่งเลยนะคะที่พี่อูดพี่อูดพี่อูดใครคือพี่อูดอ่ะพี่อูดอยู่ไหนใครคือพี่อูดใครคือพี่อูดไม่มื่อคืนหนักไปหน่อยใช่ไหมนั่นไงเห็นไหมไม่น่าอะไรเห็นเสือกัสิงตั้งอยู่โอ้คือเราเป็นคนกินสัตว์ใหญ่อะพี่อ๋อเป็นคนกินสัตว์ใหญ่อ๋อกินทะลุเนื้อคือนมาอีกกินกินอะไรกินช้างกินเสือกินสิง กินแต่ละอย่างไม่กินเทปฟังไฟแล้วตอนนี้อ่ะอ่ะเข้าเรื่องสรุปสรุปเลยอันนี้เป็นรถเทินพี่โอ๊ตเข้ามาใช่เป็นรถเทินลูกค้าเข้ามาสภาพตามนี้เลยนะสวยๆนะครับไมแค่9 9 0 0 0ไม่ข้ามแสนราคา5 2าแส0 5บาทสำหรับดี v ว2์ E ปี1 7คันนี้สีประตูออโต้มีแคลรี่บอยคันรู้สึกว่าน่าจะมีคันเดียวนะคะเป็นตัวนี้ปีนี้นะสีขาวแล้วก็ เบื้องต้นหรือว่าต้นคลิปที่พี่โอ๊ตพูดมานะคะก็ได้รู้รายละเอียดคร่าวๆแล้วก็สภาพรถทั้งหมดแล้วคือคันย่าเดิมจริงเนาะใครสนใจใครอยากได้ใครอยากจะให้พี่โอ๊ตดูแลหรืออยากให้เจ้าจ๋าดูแลก็โทรเข้ามาได้ว่าถ้าอยากดูรีวิวอีกนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาแต่ว่าลำคาญมันสองคนยวมมาคู่กันถ้าอยากดูอีกก็บอกได้แต่ถ้าไม่อยากดูก็ไม่ต้องบอกกด่านเลยไม่ถ้าลูกค้าคอมเมนต์พี่ต้องยอมรับลูกค้าได้สิได้ ได้เขาเขาบอกได้เลยอยากดูอีกหรือไม่อยากดูก็เข้ามาบอกได้เดี๋ยวเราเข้าไปตอบไม่คือมันมีเคยเคยมีลูกค sure> ้าคอมเมนต์นะแต่เราต้องรยอมรับคอมเมนต์ของลูกค้าให้ได้นะคืออะไรเซลในในกล้องอ่ะสวยมากเลยแต่ตัวจริงไม่เคยต้องปกเลยรับไม่ได้หนูเคยมีพี่ลูกค้ามาคอมเมนต์ใต้ช่องหนูเลยหนูก็บอกว่าจะขออ่าปรับปรุงหน้าตาตัวเองหาหมอแป๊บมีเหมือนกันลูกค้าบอกดูในทีวีใช่ไหมดูในคลิปดูตัวใหญ่ดูตัวจริงตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยอ พี่โอ๊ตใช่ไหมใช่จบแล้วตัวเล็กตัดริ้วมากไปต่อไม่เป็นนะบางทีเอาเหอะนาทีแล้ก็ประมาณนี้นะครับก็ใครที่สนใจติดต่อมาเลยเราขึ้นเบอร์ไปแล้วสามเบอร์นะครับติดต่อเราสองคนได้หมดเลยเบอร์โทรพี่โอ๊ตเบอร์อะไรคะเอาเบอร์โทรส่วนตัวเลยใช่ไหมค่ะศูนย์เก้าแปดครับสี่สี่หกห้าสองสองสองเบอร์โทรเจ้าจ๋าศูนย์เก้าสี่สองเก้าแปดเจ็ดเจ็ดหกหกค่ะอ่าเอาช่องด้วยไหมช่องเจ้าจ๋าชิดยรดนะคะเจ้าจ๋ารถเสซอเกตเอ อ้าวผมผมรถมือสองไม่เป็นไรเราท้ายคลิปแล้วเข้าไปดูอ่ะอ๋อเหรอโอ้รถมือสองนะเข้าไปดูได้นะผมรีวิวไอคันนี้ไว้พี่หนูจะเหมือนซับแล้วลูกค้าขอเหมือนซับหน่อยอรอหนูจะเหมือนซับแล้วหนูขาดทันเดียวอ่ะวอ้า,อา,อาเดี๋ยวพี่ไปกดให้ <c oughs> เด well, ี๋ยวเล็กซับเตีย์เดี๋ยวเขาไปกดให้น่าสงสารอ่ะป่าปมาแบบนี้รอบที่สามแล้วประมาณนี้รอบที่สามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ FC ทุกท่านนะคะก็พูดเล่นพูดอะไรประการใดผูดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มาฟิชเชอร์ลิงกับพี่โอ๊ตนะคะวันนี้ก็เงื้อเงื้องานหน่อยหนึ่งยังไม่รู้ใจกันจ้ะเดี๋ยวเราต้องรู้ใจมากกว่านี้แล้วฉันเลยมากนะขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะสวัสดีครับ